สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาทำความสะอาดพวกบอร์ดหรือว่าแผงอิเล็กทรอนิกส์ที่เราซ่อมนะครับ บางเครื่องนะครับ บางเครื่องมาด้วยความที่ค่อนข้างที่จะไม่สะอาดอย่างหนักเลยนะครับ อย่างเครื่องนี้นะเนี่ยอย่างเครื่องนี้นะครับ ก็สุดๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับในทุกๆคลิปเลยที่ผมจะพยายามทำการซ่อมนะครับ ผมก็จะทำความสะอาดหรือว่าเคลียร์ให้สะอาดก่อนนะครับ ซึ่งการที่เราทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ดูก่อนนะว่าตรงไหนมีแตกมีหักมีร้าวอะไรต่างๆไหมนะครับ เราก็ทำความสะอาดด้วยความนิ่มนวลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างสายตัวนี้สายก็แตกก็หักแล้วนะครับ แล้วก็ เวลาเราทำความสะอาดเราก็ดูลักษณะด้วยว่า มีตรงไหนหักตรงไหนแตกบางทีเราทำความสะอาดด้วยความรุนแรงเกินไปก็จะหักไปอีกแตกไปอีกนะครับทำความเสียหายนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซ่อมนะครับ เราควรจะ เคลียร์นะครับ ควรจะเคลียร์พวกนี้ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะ ก็รุ่นใหม่ๆ อาจจะมีน้ำยาแช่นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าไอ้พวกน้ำยานี้ก็โอเคระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับในการทำความสะอาดก็คือ1แปรงนะครับ อาจจะเป็นแปรงลักษณะนี้แล้วก็อาจจะเป็นแปรงสีฟันก็แล้วแต่พื้นที่ ถ้าลักษณะนี้มันก็ขัดขัดถูๆยากนะครับ อันนี้เรา ทำความสะอาดด้วย แปรงธรรมดาก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่างเห็นนะ อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยก็จะเป็นฝุ่นนะครับ เป็นดินตกอยู่นะครับ ถ้าเขาโดนน้ำเนี่ยก็จะโอเคสะอาดนะครับ อันนี้ทั่วไป แล้วก็อย่างที่สองที่ต้องเตรียมก็คือผงซักผ้า ไอ้ตัวเนี้ยจะดีกว่านะครับ ดีกว่าที่จะใช้ไอ้ซันไลนะซันไลหรือว่าน้ำยาล้างจานนะครับ ที่เป็นชนิดน้ำนะครับ เพราะว่าช่างรุ่นเก่าๆนี่ก็ใช้ตัวนี้ จะเป็นบลีชก็ได้เป็นผงซักผ้า หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นผงนะครับอ่ะโอเค ส่วนวิธีการทำนะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกเราจะถอดออกมาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ได้เลยนะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยผม จะเล่นทั้งเครื่องเลยนะครับ ซึ่งก็ ถามว่าอันตรายไหมจะอันตรายที่สุด ถ้าเราทำความสะอาดแล้วเราเป่าไม่แห้งทำความสะอาดไม่ได้ เราต้องมีเครื่องเป่าลม หรือไม่ต้องไดร์เป่าผมหรือทำอะไรก็ได้ทำให้เขาแห้งนะครับ ก่อนที่จะเอาไปทดลองใช้งาน หรือว่าเอาไปตรวจซ่อมในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ แล้วก็ดูตรงในส่วนของ ถ้ามีอะไรที่เป็นหม้อแปลงเป็นอะไรที่หรือพัดลมอย่างนี้ครับหรือพัดลมนะเราก็ดูสังเกตดูเราก็จะฉีดน้ำไปโดยตรง แต่ส่วนมากเขาก็จะมีอะไรที่ป้องกัน ได้อยู่ แต่ว่าพัดลมนี่ก็ไม่ควรจะโดนน้ำโดยตรงๆนะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะลองล้างๆแบบนี้ดูนะจะเป็นยังไง ก็เปิดเลยครับ เปิดน้ำไปอย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้แหละ เปิดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ส่วนพัดลมก็คงต้องโดนน้ำตามระเบียบ แต่ว่าจะเป็นยังไงไม่แน่ใจนะ แต่แนะนำนะครับ แนะนำก็คือว่า ถอดออกลักษณะนี้เลยนะ เป็นแผงเป็นแผงนะครับเป็นแผงนะอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะ สาธิตให้ดูว่าล้างได้ ล้างอย่างนี้ก็ล้างได้ ล้างอย่างนี้ก็คือโดนน้ำได้นะครับ โดนน้ำได้นะโดนน้ำได้ นี่ครับ ก็ใส่ผงเข้าไปเลยนะครับ ใส่ผงเข้าไป โรยอย่างนี้นะโรยอย่างนี้ ไอตัวที่จะอันตรายที่สุดก็คือลักษณะหม้อแปลงสวิตชิ่งพวกนี้อาจจะมีน้ำขังอยู่ข้างในนะครับ ยังไงก็ต้องโดนน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้ตัวที่อันตรายที่สุดก็คือเจ้าตัวพัดลม เพราะว่าเขาอาจจะมีน้ำขังเข้าไปอยู่ในคอยของเขา แต่ตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราเป่าทำความสะอาดได้ ก็ประมาณนี้ครับทำลักษณะนี้เนี่ย ถ้าโดนผงตรงนี้เข้าไปแล้วจะทำความสะอาดได้ง่ายครับ ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาชอบผงซักผ้ามากที่สุดเลยนะครับ ผมก็ลองหลายๆอย่างแล้ว ลองจากไอ้เจ้าตัว เนี่ยอย่างซันไลอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อย work ครับ ตัวนี้จะดีกว่า อันนี้ ดีก็คือถอดออกนะครับ ถอดออกถอดล้างออกอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะถอดล้างทำความสะอาด โอเคนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำให้แห้งที่สำคัญคือทำให้แห้งเป่าให้แห้ง ผมมีไดร์เป่าผม ผมก็เลยทำได้สะดวกนะครับ หรือมากก็มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ผมก็จะเน้นๆหน่อยส่วนที่เป็นพัดลมตรงนั้นนะครับ พัดลมเราเช็คได้เรา test ได้นะครับ เรา test จาก ไฟ DC ได้ไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับ เราก็ทำให้สะอาดให้แห้งแล้วกันนะครับ ก็ อาจจะ ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถามว่าได้ผลดีไหมได้ผลดีที่สุดครับ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดที่ทำนะครับ เครื่องลูกค้าก็สะอาดด้วย แล้วเราก็ซ่อมงานด้วยความ สบายใจนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะ ก็ใส่น้ำเข้าไปเท่านั้นเองครับ ประมาณนี้นะ บางคนก็ถามว่าเอาโดนน้ำได้ เขาโดนได้อยู่แล้วครับเขาถูกน้ำได้แต่ว่าต้องแห้งเท่านั้นเองนะครับ บางคนก็ต้องแช่น้ำยา บอกว่าต้องแช่น้ำยานะ แช่น้ำยายังไงก็ต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ต้องทำให้แห้งครับ จะน้ำยาอะไรก็ตามนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ยังทำไม่สะอาดนะ เดี๋ยวผมจะทำหลังกล้องอีกรอบนึง อันนี้เล่นทั้งเครื่องนะครับ ตัวที่น่าห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือพัดลมนะ ตัวพัดลม นะครับ ลองดูนะ เนี่ยครับ ก็สวยงามแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ยไอ้พวกดินพวกเศษอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ควรทำความสะอาดนะครับ อาจจะเป็นวิธีการที่ น่ากลัวอยู่นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำความสะอาด จะเป่าฝุ่นหรือว่าจะทำแห้งหรือทำเปียกแบบนี้ก็ลองดูนะครับ ก็แล้วแต่สภาพเครื่องเนี่ย อย่าง heatsink เนี่ยใหม่เลย นี่ครับ วาวเลยนะ ใหม่สวยงามมากนะครับ จะอันตรายที่สุดก็คือไม่แห้งแล้วไปเปิดใช้งานนะครับ อย่างพัดลมเนี่ยมันจะมี น้ำเข้าได้นะครับ ปกติผมก็จะถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ อันนี้ก็ ทำให้ดูว่าทั้งเครื่องนะครับ ทั้งเครื่องก็เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังส่วนไหนที่จะถูกน้ำไม่ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ยังไม่สะอาดนะ อย่างเงี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำความสะอาดต่อไปแล้วก็ทำให้แห้งนะครับ แล้วเอาไปตรวจซ่อมกันต่อไปนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตรวจสอบดูนะ อันนี้ก็จะ ลักษณะสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ทำความสะอาดด้วยน้ำนะครับ ถ้าเราใช้แปรงปัดธรรมดาแล้วก็เป่าออกไปเนี่ย ความสะอาดก็จะได้ระดับหนึ่งครับ แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำเลยนะ แต่ถ้าจะดีสุดก็คือถอดล้างเหมือนกับที่ผมทำนะ แต่ที่ผมทำก็ยังไม่ดีที่สุดนะ ถ้าดีที่สุดคือถอดทีละชิ้นทีละชิ้นออกมาลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ล้างล้างทีละส่วนทีละส่วนไปนะครับ แต่เนี่ยผมประเมินดูแล้วเขาโดยรวมๆเขาไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ไม่ได้สกปรกมากก็จะเน้นเฉพาะส่วนแผงบนนะครับ แล้วก็เครื่องนี้คราวนี้เครื่องนี้มาในอาการไหน มาในการที่บอกว่าไม่ได้ใช้งานอยู่ นานนะครับ 3-5 เดือนประมาณนี้ จากนั้นมาเปิดเปิดแป๊บหนึ่งพัดลมก็ ติดแล้วก็หยุดหมุนไปนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเครื่องไม่ออกนะครับ อ่ะคราวนี้มาลองดูหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะครับ พัดลมเนี่ยผมตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่าใช้งานไม่ได้นะครับ ปล่อยไฟตรงๆเข้าไปก็ใช้งานไม่ได้ ไม่ได้เสียก่อนที่จะทำการล้างนะ แต่วิธีการล้างแบบที่ผมพาทำนี่ผมก็เน้นแล้วนะว่าพัดลมจะอันตรายที่สุด ถ้าแยกส่วนได้ก็แยกนะครับ แต่ตัวนี้เสียก่อนที่ จะทำการล้างแล้วนะครับอ่ะผมถอดออกเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะคราวนี้มาย้ำให้ดูว่าล้างเสร็จแบบนี้ระเบิดจะระเบิดไหมเปิดแล้วจะระเบิดเลยไหมนะครับอ่ะลองดูครับ 3 2 1นี่ครับมีไฟออกหน้าเครื่องนะ ลักษณะไฟออกต่ำๆนะครับนะเห็นแล้วนะไฟออกหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวก็ลองใช้มิเตอร์วัดไฟดูนะครับ จะออกไหม ออกเท่าไหร่นะครับ ลองดูครับ ออกที่ 60 กว่าโวลต์นะครับ 63 โวลต์อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อตรงอ่ะผมต่อตรงแล้วนะ ต่อตรงเรียบร้อย ออกที่ 70 โวลต์นะครับ ก็ถือว่า ทำงานได้นะครับ ล้างด้วยวิธีการแบบใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำแล้วก็เป่าให้แห้งก็ถือว่าทำงานได้ตามปกติ ซึ่งช่าง หลายๆ คนเขาก็ทำกันสมัยที่ผมเรียนกับช่างสมัยก่อนเขาก็พาล้าง แต่ว่าบอร์ดทีวีเนี่ยจะไม่ได้เป็นชั้นลักษณะนี้จะเป็นชั้นจะเป็นบอร์ดใหญ่ๆ แล้วก็ จะล้างได้สะดวกนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับในการล้างนะ สิ่งที่เราควรจะระมัดระวังก็คือน้ำที่จะไปขังอยู่ในชุดของหม้อแปลง switching พวกนี้นะครับหรือว่าถ้าล้างแบบผมเนี่ยพัดลมเป็นตัวอันตรายที่สุด ซึ่งในตอนต้นเนี่ยผมก็ลืมบอกไปว่าไอ้พัดลมเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยล้างด้วยวิธีการนี้ แล้วก็น้ำจะเข้ามาขังอยู่ในพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างใต้ปิ้นพวกนี้นะครับ แต่วิธีการไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการล้างก็คือล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เป่าให้แห้งทำความสะอาดให้แห้งนะครับ จะล้างแบบไหนจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ อย่างพวกนี้ผมก็เป่าให้แห้งนะ เป่าให้แห้ง ถ้ายังไม่แน่ใจอะไรต่างๆก็ปล่อยทิ้งไว้วันสองวันแล้วก็เป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะ เป็นคำแนะนำนะครับคำแนะนำนะ แล้วก็วิธีที่ดีสุดๆก็คือถอดมาทีละชิ้นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ทำความสะอาดไป หรือในเบื้องต้นท่านจะทำความสะอาดด้วยแปรงปัดแค่ ล้างแห้งล้างแห้ง ผมใช้คำว่าล้างแห้งแล้วกัน ก็ได้นะครับ หรือว่าจะล้างแบบเปียกแบบที่ผมทำก็ได้ แล้วแต่เทคนิควิธีการของเราดูความสะอาด ดูความ อาการว่าอาการเขาหนักมาขนาดไหนนะครับ ควรทำความสะอาดในเบื้องต้นก่อนให้เรียบร้อยให้ดีที่สุดนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้อง ฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าล้างบอร์ดแบบที่ผมล้างก็ล้างได้ แต่จะล้างด้วยทั้งเครื่องหรือไม่ทั้งเครื่องก็พิจารณาดูทีนึง อันนี้การล้างทั้งเครื่องนี่ผมเป็นเพียงวิธีการสาธิตเท่านั้นนะครับ ให้ดีที่สุดก็คือการถอดล้างทีละชิ้นทีละชิ้นไปนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ